เนื่องจากทางทีมงานเห็นการโฆษณาบนแพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์เจลเพิ่มขนาดอวัยวะเพศชาย ทางช่องจึงได้นำเรื่องนี้ไปถามที่ Google Gemini โดยตั้งคำถามว่า อยากรู้ว่าเจลเพิ่มขนาดอวัยวะเพศชายมีส่วนผสมของอะไรเพิ่มขนาดได้จริงหรือ และได้รับคำตอบว่า เจลเพิ่มขนาดอวัยวะเพศชายมีหลากหลายสูตร และส่วนผสมขึ้นอยู่กับแต่ละยี่ห้อส่วนผสมทั่วไปที่พบได้แก่ น้ำเป็นส่วนประกอบหลัก กลีเซอรินช่วยให้เจลมีความชุ่มชื้น โพรพิลีนไกลคอลและช่วยให้เจลซึมซาบผิวได้ง่าย สารสกัดจากพืชเช่นว่านหางจระเข้ โสมโกจิเบอรี่ มักอ้างสรรพคุณว่าช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตกระตุ้นการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อต้านการอักเสบ วิตามินเช่นวิตามินอีมักอ้างสรรพคุณว่าช่วยต้านอนุมูลอิสระ แร่ธาตุเช่นสังกะสีมักอ้างสรรพคุณว่าช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนเพศชาย ประสิทธิภาพของเจลเพิ่มขนาดอวัยวะเพศชาย ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือว่าเจลเพิ่มขนาดอวัยวะเพศชายสามารถเพิ่มขนาดองคชาตได้จริง การศึกษาส่วนใหญ่ที่อ้างผลลัพธ์เชิงบวกมักมีจำนวนตัวอย่างน้อยไม่ได้ควบคุมกลุ่มทดลองหรือมีความเสี่ยงต่ออคติ อื่นๆ องค์การอาหารและยา อย.ของประเทศไทยไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนเจลเพิ่มขนาดอวัยวะเพศชายใดๆ หมายความว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้อาจไม่มีประสิทธิภาพหรืออาจมีสารอันตรายปนเปื้อน ข้อควรระวัง ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้เจลเพิ่มขนาดอวัยวะเพศชาย หลีกเลี่ยงการใช้เจลหากมีบาดแผลรอยแตกหรือระคายเคืองผิวบริเวณ องคชาต หยุดใช้เจลทันทีหากเกิดอาการแพ้เช่นคันระคายเคืองบวมแดง ทางเลือกอื่นๆ การออกกำลังกาย การออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอเช่นวิ่งว่ายน้ำช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตทั่วร่างกายรวมถึง องคชาต การลดน้ำหนัก หากคุณมีน้ำหนักเกินการลดน้ำหนักอาจช่วยให้องคชาตของคุณดูใหญ่ขึ้น การผ่าตัด การผ่าตัดเพิ่มขนาดองคชาตเป็นวิธีสุดท้ายควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น สรุป เจลเพิ่มขนาดอวัยวะเพศชายไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือว่ามีประสิทธิภาพองค์การอาหารและยา อย.ไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์เหล่านี้ทางเลือกอื่นๆ เช่น การออกกำลังกาย การลดน้ำหนัก อาจช่วยให้องคชาตของคุณดูใหญ่ขึ้น หากคุณกังวลเกี่ยวกับขนาดองคชาตควรปรึกษาแพทย์